สาติทิดดูอันขนมขนมเทวาบ้านเจ้าขนมพืนบ้านแจกแท้แจกจริงสัตว์กิ้งลาวหรอ già <laughs> dạ, cô giáo sao bi cho na đây พี่น้องมาหาหน้าตาคือกันอยู่นะกินกินอาหารวางเล่น้ยมัลูปวันวนลูอืนทุกอันยงรลังกันเรู่อยๆอยู่แต่ละมาตรัน มาอัปเดตตอนเบดผู้กิน่ผู้เดียวเนี่ยบะเสอเบิ่งนาผากไก่มาจากอินเดียใไห้นะ อายอายอยู่อยู่บ้านอายไปอาหารแบบนี้กันบ่บบ้าบ่าบ้าบ้บ้่บ้าบ้ส้าบิตบ้าัเขน้านมาบ้าบ้าน้าน้าข้าบบ้าบ้าบ้าบขบ้าบ้า้บบ ด้วยของเปรียปร้ยว <c oughs> ดีแต่บนต๊ะเดือดของหวานป <c oughs> ังเล,ลยเดี๋ยวแกลูกคนเราจะท้านถั่วได้ไหม